โอ้โห น่าดูนะ
เออ
น่าดูนะ
อันนี้แค่น้ำจิ้ม
นี่ออเดิร์ฟเล็กๆเท่านั้น
เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีอีก
แม่ประนอมหรืออะไร
ถาม
ฮะ
นั่นไงไปต่อไม่ได้บอกน้ำพริกไง
นั่นน้ำพริกนั่นน้ำจิ้ม
โดนคืน
แม่ประนอมหรืออะไร
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าทำไมต้องแม่ประนอม ผมก็เกือบตอบไปว่าแหนมตุ้มจิ๋วแล้วเมื่อกี้
ถามว่ายี่ห้ออะไร
เราอย่าไปเรื่องอาหาร
อ่ะ
เอาต่อยัง
แล้วค่ะตะกี้
มีซีนไหนที่เรียกว่าหินมากที่สุด
ไงคะ
ที่รู้สึกว่าเล่นยากมากซีนนี้
ก็คงเป็นซีนหัวหินไม่ใช่
ฮะ
โอ๊ย
ขอบคุณมาก
มีเสียงอึมครึมมาแถวนี้ด้วย
มีแฟนคลับมาให้กำลังใจด้วย
ค่ะ
จริงๆต้องถามน้องเพราะว่าน้องออกเยอะมากอันนี้
ใช่
ของหนูเหรอคะ คือแต่ละฉากมันก็มีความยากของมัน แต่ว่า
ครับ
พอเราจับจุดได้ปุ๊บแล้วอะทีนี้มันไม่ใช่ยากที่แต่ละฉากที่ออกไปแล้วมันยากที่ปริมาณนะคะ
ครับ
คือซีนไหนเหนื่อยสุดดีกว่า
เพราะว่า ปริมาณคือ
ซีนเปิดกับ
เทนนิส
เทนนิสเมื่อ
เทนนิส
เทนนิส
สักครู่ที่เราเห็น
คือเป็นอะไรที่แบบว่า
ผมเห็นแบบซอยกันยิกเลย
ใช่แต่น่ารักนะซีนเนี้ย
ซอยเท้า
แต่ท่าน่ารักมาก
คนชอบมาก
เป็นอะไรที่แบบเหนื่อยที่สุด
คือดูแล้วแบบแอบอมยิ้มนิดนึงอะไรเงี้ย
เออ
ขยันซอยกันนะพวกนึงอะไร
อะไรนะ
ไม่หมายถึงว่าขยันแบบ
แบบซอยเท้า
เล่นอะไรอย่างงี้
อ่าใช่เป็นซีนที่เหนื่อยที่สุด
งั้นไป
ขยี้ทำไมนะ
สำหรับโรสนะ
เพราะอะไรครับ มันต้องมีทั้งเต้นทั้งร้องหรือ
เล่นทำไม
โอ้โห
blocking อะไร
จะบอกว่าไม้เทนนิสเนี่ยเป็นไม้เทนนิสรุ่นก่อน ซึ่งมันจะเป็นไม้จริงๆ แล้ว
เอามา
วินเทจวินเทจ
มันหนักมาก ใช่ค่ะ แล้วเวลาตีเนี่ยเราต้องซอยเท้าอย่างที่ <laughs> พี่ป่าบอก คือซอยเท้าแบบเร็วมาก
ซอยเท้านะ
แล้วก็วิ่งแล้วก็ตี
คือจังหวะแบบต้องเป๊ะอ่ะใช
แบบ
่
ที่เห็นในคลิปเมื่อกี้ค่ะ
มัน
มีความเตรียมตัวยังไงเตรียมพร้อมร่างกายอะไรเงี้ยบ้าง
ครับ
โรสเป็นคนที่เวลาเหนื่อยแล้วจะเล่นได้ดีอ่ะ คือเวลา
ต้องวอร์มก่อน
แบบร่าง
ใช่เวลาเหนื่อยมากๆเราจะเล่นมันเหมือนกับเราจะปล่อยใช่
พลังจะมา
ถ้าสมมุติว่าเหมือนเล่นรอบบ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะต้องมาเริ่มตีเทนนิสตั้งแต่ 11 โมง
ต้องวอร์มต้องวอร์ม
ที่ โรงละครนั่นแหละค่ะ
ครับ
จะได้แบบว่า <laughs> จะได้ตื่นนะคะ
เป็นการ burn ไปในตัว
ใช่
แปลว่าร่างกายก็ต้องแข็งแรงเนาะต้องออกกำลังกายกันด้วย
เป็นอย่างนั้นมากกว่า
แล้วก็ร่างกายต้องพร้อมตลอดแล้วสองสาวต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะ
ของพริ้งตอนนี้เอาน้องแอนก่อนไหมคะเขาเป็น
น้องแอนต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
สาว
พยายามท้องค่ะ
ของแอน ต้องมีสมาธิมากๆการเล่นละครเวทีเป็นศาสตร์ที่ยากที่สุดเท่าที่แบบเคยสัมผัสมา
ครับ
แล้วก็รู้สึกได้ว่า มันมีมนต์ขลังอะแบบที่ทำให้เราแบบ ถ้าหลุดก็คือหลุดเลยหรืออะไรเงี้ยคือสมาธิมันต้องแบบแน่วแน่มากๆและยิ่งซีนที่แอนออกมันเป็นแบบซีนอารมณ์แบบสุดๆที่จะต้องแบบสอนน้องหรือแบบอธิบาย
ต้องดีจริงๆ
เป็นผู้ใหญ่
น้องให้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีมันถ้าเกิดเราหลุดหรือเราเอาเราเข้าไปอยู่ในเพลงมากจนเกินไปเราจะกลายเป็นเราแบบ ร้องไห้แทนน้องอะ่ะเพราะว่าเพลงเนื้อหาแบบดีมากใช่เราก็ต้องแบบคิดเสมอว่าเราเป็นใครทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซีนใครในกระจกเงาอันนี้ยากมาก
อินเกินไป ครับ อันนี้ยากสำหรับน้องแอน
มากมากค่ะ
แต่น้องก็ร้องได้ดีมากจริงๆค่ะในฐานะคนไปดู
อ่ะพิงครับ
<laughs> กรี๊ดมาก
จริงๆจริงๆ
อยากให้ไปดูค่ะเพลงเพราะมากจริงๆไม่โกหก
ค่ะ ก็ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคนรู้จะเอ๊ะเรามาโปรโมทแบบ
อ่ะน้องพริ้งยากฉากไหนบ้าง
ในส่วนพริ้งนี่ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ยากของพริ้งตอนนี้ที่ทำการบ้านหนักมากๆ คือจะทำยังไงให้เข้าใจตัวละครนงลักษณ์เนี่ยค่ะ
อื
ได้เร็วที่สุดที่เร็วที่สุด
ม
เร็วเร็ว
ต้องบอกว่าจริงๆ คือนงลักษณ์เนี่ยไม่ได้ออกแบบบ่อยประหนึ่งแบบเป็นปริศนาหรือเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ แต่สิ่งที่พิงได้จาก dreambox คือไม่ว่าคุณจะออกกี่ฉากออกไปน้อยหรือมากก็ตามยังไง
อืม
ความชัดเจนว่ารายละเอียดว่าเราเป็นตัวละคร ตัวละครคิดยังไงรู้สึกยังไงพวกนี้เราต้องหามาให้ได้ให้ชัด
ต้องยังมี
อืม
ซึ่งตรงนี้ค่ะมันถึง
คือต้อง continue อยู่ตลอดต้อง hold
ใช
ใช
อยู่ตลอด
่
่
ซึ่งช่วงนี้พิงต้องคอยทำการบ้านเพื่อที่จะแบบทำความเข้าใจกับตัวนี้ให้ได้มากที่สุด
อืม
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนเนี้ยผมรู้แล้วพวกเนี้ยรู้หมดแล้วถามถึงนักแสดงคนอื่นบ้างผมเริ่มเบื่อ
อ่ะ เออ
กำลังจะพูดเหมือนกันเพราะว่าไม่
แล้ว
เบื่อพวกเราแล้ว
ได้มีแค่ 3คนที่เล่น
ใช่ใช่
เดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าเอ๊ะนี่เป็นปริศนาสักพัก
อะไรเรา
ยิ้มให้
เป็นท่านชายหรือเปล่าไม่ใช่
จะแทงศอกเลยเนี่ย
เออ
จริงๆท่านชายพจน์ปรีชาเนี่ยนะคะก็คือพี่ตู่ภพธรรับบท
ครับ
ค่ะ
ใช
แล้วก็
อืม
่
นัททิว
นี่จริงๆแล้วที่ทำเป็นพูดไปว่ารับเพราะ
เป็นประวัติ
dreambox นี่ไม่ใช่หรอกพี่ตู่เนี่ยแหละ
อ๋ออันนี้เป็นความในใจ
เย้
ใช
ลึกๆแอบ่ปลื้ม
โอ๊ยเปล่าค่ะแบบแต่ปลื้มพี่เขามานานมากแล้วอะค่ะ
ตรงนี้ อืม
อืมแต่พอเขาร้องเพลงเขาก็อบอุ่นจริงๆ
เพราะว่า
ใช
ใช
อืม
อื่ มอืมดูอบอุ่นดู
่
หล่อขึ้นมาอีก10เท่า
อบอุ่น จริงเหรอครับ
แนะนำต่อแนะนำต่อ
จากที่หล่ออยู่แล้ว
แนะนำต่อ
นัททิว
ต่อ
เล่นเป็น
ประวิตร
ประวิตร
อ่
ประวิตรซึ่ง
อ่า
า
ตัวละครนี้น่าจับตามองคือห้ามคลาดสายตาจากตัวละครนี้จริง
เออ
เขาเป็นผู้ชายที่
อ่า
ซึ่งประวิตรเคยมาแล้ว
แบบว่า
ๆมีเสน่ห์มาก
ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออ
ให้ตายสิเฮ้ย
พี่ลูกโป่งเป็น
อ่าอ่าอ่า
ระต
ระต
เออตี
ี
ี
เอาเป็นตัวร้ายนะคะพี่หนิมเล่นเป็น
อนง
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 พี่สาว
พี่ สิรินทานิยากรเล่นเป็นแม่ของบ้านปริศนาคุณแม่
คือเรียกว่าแต่ละตัวละครนี่มีสีสันมีความ
แน่นมาก
เข้มข้นของตัวมันเอง
สนุกในตัวเอง
ๆใช่ใช่ค่ะ
ใช่
นี่คนหนึ่งตี
แล้วยังมีรุ่นใหญ่ด้วย
อ่า
เล่นเป็นอานนท์ค่ะ
ตี
อ
อืม
แล้วมีพี่เอ๋นริน
ืม
พจน์อานนท์นะ
พี่เอนรินทร์
ทร์ เป็นรุ่นใหญ่ที่เล่นเป็นแม่ของ
โอ้โหคนนี้
ตีเล่น
เสียงดี
ลูกโป่ง
เป็นพจน์อานนท์นะ
ด้วย
ใช่
ครับ
แล้วปั๊มไม่สน
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วปั๊มไม่สนใจเล่นบ้างเหรอครับ
ผมเพิ่งโดนทาบทามไปแต่ว่า
เขาท้าบทามหรือเขาไม่ให้เล่นครับ
ไม่ให้เล่นแล้วครับ
<laughs>
ตอนแรกนี่ส่งบทมาแล้วแต่ว่าเกิดเหตุผิดพลาดก็เลยไม่ได้เล่นไปครับ
อืม
ให้ถามผมทำไมเนี่ยผมไม่ได้เล่นเรื่องนี้ด้วยอะไรเนี่ยฮะ
อืม
ผมเป็นพิธีกรนะครับ
อ๋อ
เออ
ก็เผื่อไงแบบเออเห็นเพื่อนๆเล่นกันอะไรอย่างนี้เราอยากเล่นบ้างไหม
ให้มีโชว์ร้องเพลงอะไรเปล่า
อ่ะเดี๋ยวมี
อืม
คลิปก่อนไหมครับคลิปพร้อมหรือยังเอ่ย
เอามีคลิปดูต่อ
อ่ะเดี๋ยวเรายังมีคลิปให้ดูอีกเมื่อสักครู่อย่างที่บอกไปมันเป็นแค่ออเดิร์ฟ
คลิปกินปีโป้อีก ออเดิร์ฟ
ยังมีหนักๆยังมีน่าสนใจอีกเยอะเลยไปติดตามกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ฮะ
Sur male ruscica l'astro d'argento Dall'onda prospero l'avvento.
ขอสัญญา เอาไว้ ด้วยสายตา
ไหนว่าจะไม่เสด็จหัวหินไงล่ะคะ
ขอสัญญา
ทำไมถึงเด็ดได้
เอาไว้
ฉันอยู่บ้านคนเดียว
ด้วยหัวใจ
เหงามาก
และขอสัญญา
ประการสุดท้าย เพราะน้องหญิงเขียนมาบอกว่า
จะรักเธอตลอดไป
เธอคิดถึง แล้วอยากให้น้องหญิงชวนฉันมา
ขอสัญญาไม่มีวันไหน ที่ไม่รักเธอ
อย่ามองคน แค่เพียงหน้าตา หรือเพียงร่ำรวยเงินตราก็รู้ ไม่ทราบว่าคุณอานนท์ไปเรียนที่อเมริกานานไหมคะ
นานครับก็เป็น10 ปีเลย
เรียนอะไรคะ
เรียนวิชาช่างครับ
อุ๊ยตายเหมือนกันเลยค่ะรตีก็จบวิชาช่างมาจากเมืองนอกเหมือนกัน
แล้วครับเก่งจังเลยไม่ทราบว่าเรียนช่างอะไรมาครับ
เรียนช่างตัดเสื้อมาจากฟิลิปปินส์ค่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเคยต้องใจ ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผม
คุณอนงค์
เคยต้องตา
ผมรู้ใจตัวเองแล้ว
ไม่ใช่ครั้งแรกที่
ผมรักคุณ
เคยพบใครมาแต่รู้แล้วว่าครั้งนี้แหละ คือคนที่ใช่ของเรา
มีอย่างที่ไหน ขอปริศนาแต่งงานเพราะว่าปริศนาชมว่าวังของท่านสวยแล้วท่านก็มีเงินทองโปรยหัวแยะเรากับปริศนาจะเป็น ทำไมล่ะ จะแต่งงานกันเนี่ยไม่มีคำว่ารักสักคำเลยเหรอคุณนพ
เย็นเมื่อลมพัดอ่อน แรงร้อนดังกับไฟ หวานมันโซดาซาใจ คมมันยาไม่กล้ากลืนสว่างดังจันทร์วันเพ็ญ มืดมิดเช่นเดือนลับฟ้าเรินรื่นดังนกสกุณา และง้อยเหงากว่า แมวง่วงนอน
โลกนี้ยังหมุนทุกวัน ดอกไม้ยังบานทุกที่ อรุณแจ้
ถ้าคุณไม่ยกโทษให้
งแสงสุรีดนตรียังก้องกังวานนกน้อยส่งเสียงทุกเช้า
ผมคงไม่มีความสุขอีกต่อไป
เจ้าข้างข่าวกลับนอนหลับไหล
ตลกไหม
ยิ้มละไม
ไม่เอาหรอกไหม
ของเด็กน้อยยังมีคนดีที่รอคอย
เฮ้ย
ฮะ
มันขนลุกทุกฉากทุกซีนที่เอามาให้ดูเลยนะ
นี่ขนลุกอยู่เลย
เห็นคนลงพุงวะพี่
ท้องไม่ใช่ลงพุง
เอาทอ
ท้องเหรอนึกว่าลงพุง
โธ่
อันนั้นมันเราแล้วลงหงโอ้โห
เหนื่อย
อย่าให้ถึงทีฉัน
นี่
ว่ากันตลอด
บ้างนะ
ขอโท
เดี๋ยวเราหลบให้สองคนนี้เขาเถียงกันเต็มเต็มเลย
ษ เขาแค่ล้อเล่น
เรารักกัน
ล้อเล่นเฉย
ดีการดีการดีการ
เออดีกัน
กลับมา
นี่แค่เห็นตัวอย่างต้องเรียกว่าขนลุกขนพองกันทีเดียว
ค่ะ
ถ้า
ๆ
เข้าห้องน้ำก่อนไหมคะอ๋อค่ะ
ไปอยู่ในบรรยากาศจริง จะเป็นยังไงพี่ก็เลยหวังละ
พองเลยพองพอง
ต้องมาดูค่ะจริงๆจริงๆ
เอ อ อ่ะก่อนจะจากกันไป
พี่ พี่อยากไปดูไหมเดี๋ยวไปกับผมเดี๋ยวไปกับผม
อยากนี้เดี๋ยวเสร็จรายการผมจองบัตรเลย
เอ้ย
นี่
เฮ้ย
จองได้ที่ไหนรู้ยัง
เดี๋ยวไม่ทันแฟนคลับ
รู้ยังจองที่ไหน
Banana Booking แน่เลยใช่
นี่
ต้องค่ะ
เปล่าอ่ะ
ใช่
โอเค
ใช่ค่ะใช่
รอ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 
รอบที่แล้วที่เขามาก็พูดอย่างเงี้ย
bananabooking.com อ๋อ เข้ามา
เฮ้ยจองจริงจองจริงคราวนี้
เดี๋ยวเราบอกกันบอกช่องทาง
เพราะเรารู้ว่าต้องมีรอบสอง
ใช่ไหม
อ่
แน่นอน
เดี๋ยวเราบอกช่องทางการซื้อบัตรว่าเล่นกี่รอบอะไรยังไงกันหน่อยดีไหม
า อ่า
ดีดีดีเอาขายของกัน
ปริศนาว่าไป
อ้าวปริศนาอ่ะค่ะ
ไปผม
ค่ะ เราจะเริ่ม restage นะคะ วันที่ 18 19 20 แล้วก็ 23 24 25 สามารถจองบัตรได้แล้วที่
อืม อืม
www.bananabooking.com ค่ะ
6 วันกี่รอบครับ
4 8
8 รอบ
8 รอบ
รอบ
ค่ะ
6 วัน8
ค่ะ
คือวันศุกร์จะได้เล่นรอบทุ่มหนึ่ง
รอบ
อืม
วันเสาร์นี่จะเล่น2รอบคือบ่ายโมงกับทุ่มหนึ่งค่ะวันอาทิตย์จะเล่นรอบบ่ายค่ะ
ก็เช็ครายละเอียดได้ที่ bananabooking.com นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
รีบจองก่อนที่แฟนคลับ AF จะคว้าไปทั้งหมด
ใช
อ่า
ใครที่พลาดครั้งที่แล้วก็ต้องเร่งมือกันนิดนึงเร็วนิดนึง
่ จริงๆจะบอกว่าเป็นละครเวทีที่ควรจูงมือคนที่บ้านไปดูคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเหมาะมาก
แฟนเฟิร์นอย่างงี้
เป็นละครของครอบครัวว่าง่ายๆ
ครอบครัวนี้มาดูแล้วเหมาะมากจริง
พิงไปดูครั้งที่แล้วเนี่ยเอาคุณแม่ไปด้วยฉากที่เมื่อกี้เห็นป้าที่แม่สอนลูกอ่ะ
ๆใช่
ที่หนูกอดแบบจับมือแม่แล้วร้องไห้แม่ถาม
โอ
นี่อิน
ร้องทำไมร้อง
้อ่อนโยน
นะเนี่ย
ทำไม
อ่อนโยนอ่อน
อิน
ใช่
โยน
จริงๆมันอินมากจริงๆค่ะเขาสอนแล้วเราก็รู้สึกเหมือนแบบอุ๊ยดีใจที่ได้เอาแม่มาด้วยกอดกันร้องไห้อยู่เงี้ย
คือเนื้อเพลงดีมาก ใช่ใช่ใช่
ดีใจที่ได้เอาแม่มาด้วย
อ่ะก่อนจะจากกันไปก่อนจะจากกันไป
เอ้ย
แม่อยู่ต่างจังหวัดไงดีใจที่ได้พาเขามาดูตลอด
ไอ้นี่จะร้องไห้แล้ว
น้องไม่เข้าใจพี่อะ
ก่อนจะจากกันไปเราอยากฟังเสียงสดๆของน้องโรส
นี
เป็นออเดิร์ฟนิดนึง
่
เชิญเลยครับเอาเพลงที่คิดว่าโชว์พลังของเรามากที่สุด
จริงๆแล้วแบบปริศนาจะมีแต่เพลงแบบห้าวๆมันจะมีเพลงหวานอยู่เพลงเดียวเอาเพลงนี้แล้วกันเนาะ
เพลงอะไรครับ
แบล็คเลยแบล็ค
ร้องเลยร้องเลยร้องเลยแล้วกัน
ร้องเลยนะ เย็นมือลมพัดอ่อน แรงร้อนดึงกับไฟ หวานมันโซดาซาใจ ขมมันยาไม่กล้ากลืนสว่างดังจันทร์วันเพ็ญ มืดมิดเช่นเดือนลับฟ้า เรินรื่นดังนกสกุณา และง้อยเหงากว่า แมวง่วงนอ
เกี่ยวเกี่ยวอะไรกับแมวง่วงนอน
น นี่ไงต้องไปดูถึงจะรู้
ไม่เหงาไม่เหงา
เปรียบระหว่างความรู้สึกกับสิ่งรอบๆข้าง
เปรียบ Yes
วันนี้ขอบคุณทั้ง 3 นักแสดงสุดสวยจากปริศนา เดอะ มิวสิคัล มากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับ ปริศนา เดอะ มิวสิคัล ที่ bananabooking.com นะครับ จองบัตรได้แล้ววันนี้เลย นะฮะ
M Theater นะ M Theater
ใช่แล้ว M Theater อย่าไปผิดที่นะ เหมือนปั๊มไม่ได้
ค่ะ
ครับวันนี้เดี๋ยวเบรกหน้านะครับ กลับมาอยู่กันต่อกับเรา 2 คนนะครับ ตอนนี้พักกันสักครู่ครับขอบคุณ
ครับ
ปริศนาด้วย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ